รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
เชิญมิเกยตื้นแป๊บว่าพี่มิเกยตื้นไม่เล่นหรอ แต่ถ้ามีกระทะนี่ได้นะ ได้ แต่มันมีเคยมีคนเคยทำเว้ยไก่จากจากตายมันมีคนเคยทำอ่ะท้องกระดาษแล้วก็ไม่รู้อ่ะไอเนี้ยไอเนี้ย มือกากคิว เอ้ยทำไม ตอนนี้เจอแต่คนหน้าโหดวะ น่าจะประมาณนั้นเละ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  ตรงนู้นอะ นี่นี่ กระโดดเลยครับ ตอนนี้ถ้าบวกอีกประมาณสามเจ็ดไม่ขึ้นแน่นอนเลยครับสาม เอ้า ตรงไหนเนี่ยมีบาสกี้เหรอ โอ้โหเต็มเลยครับนี่ดิครับกลับลำดิกลับลำไงนอนหันมาหันมาข้างหลัง ลงข้างล่างก็ได้เก็บแค่กระทะพอ ขึ้นไป ดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เอายา เอาปืนพกเปล่าปืนพกเอาไว้ยิงหัวปืนแห่งความเป็นไรขอบ้านนี้ขอบ้านนี้ช้าเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ได้ทำสัตว์แล้วปะใครวางอะไรเนี่ย ใครบอกเดี๋ยวก็ดีครับผมจะไปลงสีครับเป็นลงสีแบบดูในแมปนี้มันใกล้ๆนะแต่การวิ่งนี่ วิ่งร้อยบาลานซ์นี้น่ะ แถวนี้ไม่ฟาร์มเหรออ๋อรักกันตองควง เฮ้ย เฮ้ยเจอเลยสาม เอ เค โคตรสวยรวยเด็กกระดื้อ ไม่ตายแล้วโอ้ยเหมือนกันเลย อัพเป็นเกาะสี่ก่อนนะยืนอัพเกาะอย่างหล่อเลย เกาะสี่ สวยมีที่สูบอยู่สองอัน สูบแล้วก็วิ่งแล้วมันก็เงยหน้า ตื้อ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  ขอขอ คือแลกกับทอมสันเดี๋ยว สวยสวยอยู่ไหนอะอุ้ยลงสีขออุ้ยใครยิงอะไรอุ้ยเรือของไว้ให้ด้วยดิ อะไร โอ้ยเจอตะขบสีสวยเกาะหนึ่ง กาผมไม่เล่นเกาะหนึ่งคืนนี้ดีได้เงินยาดีจะเอาไปฝากตอง กูกูไก่มันอยู่ไหนเย้ยี่ เฮ้อเราคิดตันตกลงมาจากตึกขาหักตาย โชคดีในเกมมันไม่ตาย แต่แค่เสียเลือดเล็กน้อย ยาไปเยอะแล้วคืนนี้เอ้ยเจอเก็บเสียง สวยเจอตะขบสี่กับเก็บเสียงอุ้ยนนของเขียวหมดเลยอ่ะดูดิ แต่ของเอียอยากได้แต่ของม่วงอ่ะเฮ้ยตอนนี้แคมจะได้ที่หนึ่งเลยปะคืนนี้ฟรีได้เกินจันทร์ยาปอเป็นประจาน ยาอยู่ใน มาแล้วอยู่ในความมืดมองไม่เห็นด้วยปัญญาแบบ มั่วแล้ว ปาบาดู เธอซะเอากันได้ว่าลองดูคิดเป็นยอ เธอยาสิกอง ซองมาลองดูพิเซียติกองเหมือนกับโปนอันล็อก มนุษย์ไก่ ต้องใช้ปืนไกลเปิดก่อนข้าว ขอดิถ้าไม่เอาบาเลตเอามานะขอกระสุนด้วยนะ โอ้เธอใช้ เอ็ม พี ไฟ ดีกว่าแน่ใจนะว่าจะแบกคือเท่ากันเพราะว่ากูเปิดก่อนโอ้ก็ตามเมื่อกี้เปิดก่อนแล้วอีกลาดอ่ะกูตาเปิดก่อนตั้งสองตัวเออว่ะคนละตาไม่รู้ตาไหนลืมแล้วตาไหนวะลืมแล้วตาดำมั้ง ไม่ไหวเลยเนอะได้เวลาไปบิวบาสกิเพื่อไปล้างแค้นที่มันไม่ให้เราเก็บของโอ้โห กอริลลาเข้าสิงกอริลลาเข้าสิงแล้วยาฮูเฮ้ยทำไมตานี้ยังไม่ไปใส่แคมอะแบบรู้เหรอคนนี้ผมใส่แคมอะครับ สองสองสวยไม่มีเลยใช่ ดูวงไง เอาไม่รู้อะเอ้า แต่วงมันแต่เราก็อยู่ในวงแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ว่าใช้ไปแล้ว ช่างมันเถอะ แอคแท็กออนไททัน ตอนนี้เราเป็นสายแคมป์ไหมมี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 กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว ตัวเดียวก็ขึ้นดิครับมันอ้อมไอ้นอนของเองอะ มันมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว ตัวในบ้านอีกตัว สวย อุ้ยเจอบาเลตด้วย กระสุนนะนี่กระสุนกระสุนมือ ไม่มียาสักกล่องเลยโอ้โห ยามีกระสุนแค่ยี่สิบสี่ มีไอวอลสามลูกใช้ปืนอะไรกับปืนอะไรวะ เอ็ม พี กับฆ่าได้คนละหนึ่งตัว ปืนอะไรอะ ไปดูแอนออกกัน มันยิงไปวะ เฮ้ยยิงไม่ตาย เอ้ยทำไมเม็ดที่สองมันไม่ตายวะคือเมื่อกี้มันวิ่งติดบักอะเฮ้ยมันมีกับระเบิดเปล่า เทียบเยอะอยู่อะ เฮ้ยเก็บปืนค่ามีห้าลูก ฉันไปดูแอนออก อยู่ไหนวะ มีคนมีคนมีคนนอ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 นมีคนมีคนมันบวกกันหนีดิครับ หนีดิครับอยู่ทำไมอะเออ เฮ้ยมันนั่งพยาตัวนึง เยี่ยมันปาระเบิดมา ระเบิดก็ไม่ระเบิดทีนะ มึงก็ยัดระเบิดยัดเข้าไป และ สวยแล้วไม่อยู่แล้วเออ ไอ้ระเบิด กูยัดระเบิดครับ โอ้ยมันอยู่ระเบิดมันอยู่ข้างบนว่ะนนท์กูมีไอ้บอลสองลูก กูเอากับระเบิดดักเลยถ้ามันโดดลงมาตรงนี้ยังไงก็ตายมีระเบิดก็ยัดเข้าไปครับมีก็ยัดไม่มีก็ไม่ต้องยัด มีระเบิด ไปแล้ว ดูก่อนนะอย่าเพิ่งออกขึ้นแพ้สองแน่นอน นี่ขึ้นแพ้สาม จูครับจูครับจังหวะนี้ ก็มันเก็บของเพลินเนาะเดี๋ยวเข้าไปแคมป์รอในวงดีกว่า เข้าไปแคมป์รอในวงเลย ไปแคมป์รอในวงเลยเฮ้ย เอ็ม จี เลย เอ็ม จี ในวงสับมันยิงคมขนาดคุณใช้ลูกซองเล่นของแต่ในนี้เล่นไม่ทันมันสับแบบเฮ้ยสั้นเวลาสับหลายๆคนมันจะยากหน้าจอกลางสับมันเป็นคนสับเกิน อุ้ยวงอยู่ตรงนี้ ที่สี่มาดีกว่าเผื่อเขาบวก เผื่อเขาบวกกันจะได้รัดสองส่วนกูรอเลยกูนั่นไงกูว่าแล้วขึ้นมาเลย ตาย เอาสะพานไป ข้างล่าง ไม่ตายไม่ตาย ซ้ายมา ยังละ มันนิ่งว่ะเฮ้ยตายว่ะมันอยู่ข้างล่าง ขึ้นมาแล้ว ไม่เห็นแล้ว หมวกเกือบแตกแต่เมื่อกี้กูลากนิดนึง แบบนี้เลยไม่มีไอวอลอีกเก็บศพไปก่อน มีคนตาย ไอวอลมีไหมไอวอลไอวอล ไม่เห็นอยู่ ได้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  ไม่ไหวแล้วกูขอเปิดเลยดีกว่า เข้าละ แตกแตกแตก อยู่แล้วครับ หมดแล้ว ขึ้นแน่นอน บวกสามห้า ขึ้นไปสามแล้ว บวกสามห้าเองฆ่าได้สี่ตัวเยอะแล้ว ใช่ขึ้นไปสามยังไหนวะมันยังไม่เห็นเลยอ๋อที่เราอีกแปดสิบเก้าดาว
Zombie Apocalypse.